เหมือนจะหลับเหมือนจะหลับแต่ไม่หลับเหมือนจะหลับแต่ไม่หลับหยดน้ำตาเทียมไหมหยดน้ำตาเทียมไหมอยากหย่อนไหมเออหยดน้ำตาเทียมปพ่พอนะคะ เดี๋ยวประหยัดก่อนนอนต่างหากนะจะรบกวนก็บกวนก็รบกวน mhm, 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 cho mhm, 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 là mhm, mhm, สวัสดีค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะขอบคุณมากค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขกับคนจเจริญสุขภาพแป็นแรงเอยูเลยนะคะขอบคุณผู้ติดตามใหม่นะคะเดี๋ยวลงไลน์แล้วจะติดตามกลับนะคะ

เขาง่วหนอนเขาง่วหรอ,หรอ,อสวัสดีค่ะขอบคุณผู้ติดตามใหม่นะคะเดี๋ยวลงไลน์แล้วจะติดตามกลับนะคะพอทานข้าวอิ่มแล้วทานกล้วยทานอะไรเรียบร้อยนะคะ